ดูแลกูให้ดีเท่าชีวิตเด้อบาดเด้อเดี๋ยวนี้กูบ่จ่ายเงินเดือนมึงเด้อคันมึงดูแลกูบ่ดีเอามาหอมแก้มแน่หอม
เออ มาฆ่าดิแม่ง นั่งขี้อยู่นึกว่างูเหลือม แล้วเขามา <laughs> เดี๋ยว แล้วเขามาได้ยังไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หนูลูก แล้วเขามาได้ยังไง โอ้ แม่ เขามาได้ยังไง <laughs> บาด เอาน้องออก เออ ตกใจเลยว่ะ ไม่แต่ว่าตอนแรกอะประตูห้องน้ำปิดอยู่นะประตูห้องน้ำปิดอยู่ หนูลูก ออกไปเนี่ยมันมานอนมุดอยู่เนี่ยเบาๆเด้อเบาๆเด้อ โอ้เขาตกใจนึกว่างูเนาะเห็นหลังไล่ๆเนาะ ไล่ๆสีดำแม่งอะดิ เก่งตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย
อีหลาอีหลาเข้าไปได้ยังล่ะเอ้ยเป็นได้เย็นบ่ล่ะมันเย็นบ่ โอ้ยนี่มานอนน้ำแม่นี่มาบ่ต้องหาไปนอนดอกเด้อข้างในอะนะนอนน้ำแม่เด้อล่ะเด้อโอ้ยอีหลาหัวเปียกไปแล้วเด้อนี่อีหลาไปหาเส้นหัวกันบ่ใส่ใส่ให้สากลมแน่ให้สากลมแน่กินก็ขี่ล่ะมาหยังก็กินก็ขี่ล่ะวะ โอ้ยเหม็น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 อย่าไปหาไก่
บาด มันเข้ามานอนอีกแล้ว มันเข้ามานอนอีกแล้วโอ้ยมานี่สิ ไหนคุยกันหน่อย ทำไมเข้ามานอนบ่อยจังเลยลูกไม่เหม็นขี้หรือไง ฮะในนี้มันไม่ได้เย็นกว่าข้างนอกเลยนะข้างนอกเย็นกว่าข้างนอกลมโกกด้วย ฮะบักงูเหลือม ไม่พูด ออกไปนอนข้างนอกปะออกไปนอนข้างนอกออกไปนอนข้างนอกไหม
อย่ามายุ่งเด้อบ่ได้สนใจหยังเด้อคันใจให้ขึ้นมานี่กัดเด้อ
ไปนอนข้างนอกดีกว่าไปนอนข้างนอกดีกว่าไปนอนข้างนอก
บ่อย่ามาหายุ่งอย่ามาหายุ่ง
ดึงนะดึงนะดึงหางดึงหางเดี๋ยวดึงก่อน เขาสากเขาสากเขาสากมาดูน้องไหมลูกเขาสากมาดูน้อง ออกมาข้างนอกสากสากกุ๊กกุ๊กสากเข้ามาดูน้องหน่อยมาเข้ามาดูน้องหน่อย
พ่อบ่ฮักหนูพ่อเอาแต่น้ำมีหน่อยๆนะหนูเสียใจ
เอากัดมือกูอีก <laughs> เอามาดูน้องนี่น้องมุดมานอนนี่น้องอยู่นี่น้องอยู่นี่น้องอยู่นี่ฮัลโหล ฮัลโหลทำไมเข้ามานอนในห้องน้ำออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกเราเป็นพี่ใหญ่ของทุกคนเนี่ยของทุกตัวเนี่ยเราเกิดก่อนเราอย่าทำตัวแบบนี้ต้องทำตัวสะอาดสะอาดนะลูกนะทำตัวสะอาดสะอาดทำตัวสะอาดสะอาดมา สาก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 คุยขยะไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา เออ คือข้าวสากเนี่ยเขาเป็นหมาบ้านๆนะครับ แต่ว่าถ้าแบบเป็นคริสติน่าเขาจะเป็นหมาผู้ดีหน่อย <laughs> ถ้าเอิญคริสติน่ากับตอนเขากรุงเทพก็จะซื้อคริสติน่า ออกมาอยู่บ้านนอกกับซื้อข้าวสาก
ใช่ไหม
ใช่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 โอเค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 ไปหาบาสดีกว่า บาสบาส บาสเก็บมันไว้เนี่ยมันมาเข้าไปรีนอนในห้องน้ำ อยู่กับตากล้องดีๆนะลูกอยู่กับตากล้องอยู่กับตากล้องอยู่กับตากล้อง อยู่กับตากล้อง
ดูแลกูให้ดีเท่าชีวิตเด้อบาทเด้อเดี๋ยวนี้กูบ่จ่ายเงินเดือนมึงเด้อคันมึงดูแลกูบ่ดีเอามาหอมแก้มได้หอม
โอ้ย บักคาดิแม่ง